ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงไม่นาน ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือความฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวมาพบเจอ ฤดูกาล เม็ดฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือความฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวมาพบเจอ เธอคือความฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวมาพบเจอ งดงามไปหมด